วัดบ่อตะกั่วพุทธาราม ตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม วัดบ่อตะกั่วพุทธารามนะครับจากประวัติเนี่ยนะครับก็คือก่อตั้งเมื่อประมาณ 2335 นะครับซึ่งอันนี้นี่นะครับก็เป็นข้อมูลที่เราก็พยายามจะค้นหาจากแหล่งข้อมูลเนาะนะครับในวิกิพีเดียก็ บ่งบอกว่าวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งนะครับแต่ว่าจากประวัติข้อมูลจากทางวัดนะครับก็บอกว่าเดิมทีบริเวณนี้เป็นที่รกร้างนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนชาวบ้านแถวนั้นไม่กี่หลังคาเรือนนะครับเข้ามาตั้งถิ่นฐานแล้วก็มีการตั้งสำนักสงฆ์นะครับในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2400 ถึง 2420 นะครับแล้วก็อาราธนาพระผู้เฒ่าผู้แก่นะครับให้มาอยู่ประจำเพื่อบำเพ็ญกุศลปีละ2รูปนะครับโดยสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็ยังปลูกเป็นกระท่อมเล็กๆจากนั้นชาวบ้านก็ได้ช่วยกันขุดบ่อน้ำนะครับเพื่อเป็น ที่ใช้สอยสำหรับอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็ขุดลงไปประมาณสัก3เมตร4เมตรก็พบวัตถุ นะครับ ลักษณะแข็งเป็นท่อนนะครับขวางเป็นลำยาวในบริเวณบ่อที่ขุด
เป่าเก่ง
นะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
เป็นที่
นะครับจากนั้นก็
ดูหน้าข้างหน้า
ไม่ได้ขุดต่อนะครับ
มังกร
ในที่สุดชาวบ้านก็ช่วยกันเอาจอบเสียมเนี่ยนะครับทุบสิ่ง
วัดมหานิกาย
นะครับที่กีดขวางออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมาพิสูจน์ดูว่าคืออะไรกันแน่นะครับบางครั้งก็ เอามาต้มนะครับเอามาขูดนะครับกันตามวิธีของคนยุคนั้นก็เลยได้รู้ว่ามันคือตะกั่ว นะครับแล้วก็ได้ขุดกลบบ่อนั้นลงไปจากนั้นก็เลยเรียกว่าสำนักสงฆ์บ่อตะกั่ว
ศาลา
นะครับเป็นต้นมานะครับแล้วก็แน่นอนว่าในบริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นวัดมหานิกายนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับจริงๆแล้วชุมชนอำเภอนครชัยศรีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนคนจีนนะครับที่อพยพนะครับมานะครับขึ้นมาตามลำน้ำท่าจีนนะครับแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานดังนั้นเราก็จะพบนะครับสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับที่เป็นลักษณะของมหานิกายนะครับก็จะมีเจดีย์3หลังนะครับที่เป็นสีทองนะครับซึ่งมีประวัติว่าพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับมหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ยได้เสด็จมาตัดหวายลูกนิมิตนะครับแล้วก็ได้ปลูกต้นโพไว้หน้าอุโบสถแห่งนี้เมื่อช่วงประมาณวันที่30มีนาคม 2517 นะครับแล้วก็ได้ทรงปลูกต้นโพไว้ที่หน้าพระอุโบสถด้วย นะครับซึ่งวัดบ่อตะกั่วเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งใน3วัดที่รัชกาลที่9ทรงเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยไปในจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาเนาะของ ที่นี่นะครับแล้วก็ บริเวณนี้ก็จะมีองค์เจดีย์3แก้วนะครับก็คือเปาเกงเต็งนะครับซึ่งก็จะออกสไตล์แบบ จีนนะครับมีการ ทำปูนปั้นนะครับเป็นรูปเทพเจ้าต่างๆนะครับบริเวณตรงศาลาตรงหน้าบันนะครับก็จะเป็นปูนปั้นนะครับเป็นรูปมังกรนะครับเป็นรูปสิงห์เป็นรูปกิเลนบ้างนะครับแล้วก็ช่วงประมาณปี 2500 เนี่ยนะครับก็จะมีเจดีย์ขนาดย่อมๆลงมานะครับอยู่หลังพระอุโบสถหลังใหม่อีก2องค์นะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น ประวัตินะครับคร่าวๆของวัดแห่งนี้ครับผม หากเราได้เข้าไปในนะครับบริเวณนี้นะครับก็จะมีนะครับโบสถ์รูปทรงนะครับที่ ประหลาดนะครับแต่ว่ามีความสวยงามนะครับแล้วก็ทาด้วยสีทองนะครับแล้วก็จะมีอาคารเสนาสนะต่างๆนะครับที่อยู่ในวัด นะครับก็ได้แก่อุโบสถหลังเก่านะครับบริเวณหน้าบันซุ้มประตูหน้าต่างก็จะตกแต่งด้วยเครื่องลายครามนะครับแล้วก็ภายในก็ประดิษฐานหลวงพ่อโตศิลปะเชียงแสนนะครับแล้วก็มีวิหารพระพุทธรูปปางเลไลนะครับมีเจดีย์ต่างๆนะครับจริงๆแล้วก็ ที่นี่ก็จะมีความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีความเป็นมาเนี่ยนะครับ ที่ มีหลักฐานนะครับที่บอกว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 2335 นะครับซึ่งก็เก่าแก่มากนะครับผม เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับสภาพของ เจดีย์นะครับต่างๆนี่ก็ ทรุดโทรมลงไปมากนะครับทำให้ พื้นที่บริเวณนี้นะครับก็ ค่อนข้างเงียบเหงานะครับและไม่ค่อยมีคนที่จะเข้ามาเท่าไหร่นักแต่ว่าเราก็จะเห็นร่องรอยนะครับเจดีย์ต่างๆนะครับที่ มีภาษาจีนนะครับมีรูปปูนปั้นนะครับที่เป็นศิลปะแบบจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยชาม นะครับต่างๆนะครับมีลายปูนปั้นมังกรนะครับต่างๆแล้วก็ ภายในบริเวณนี้ก็จะมีรูปปั้นของเทพเจ้าต่างๆนะครับรวมถึงบริเวณโกศเจดีย์ที่ บรรจุอัฐินะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปของมังกรนะครับอยู่บน โกศหรือว่าที่ใส่อัฐิตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่า คนนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็ มีความ เชื่อถือศรัทธานะครับในพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับแล้วก็ มีการเชื่อมโยงเนาะนะครับประเพณีวิธีกรรมความเชื่อนะครับในพื้นที่บริเวณนี้นะครับก่อนที่ ในเรื่องหลังเนาะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางสังคมวัฒนธรรมเกิดการอพยพโยกย้ายนะครับเข้าออกแล้วมีการอพยพโยกย้ายออกไปแล้วก็ มีคนไทยเนี่ยนะครับที่ อพยพเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมีการผสมผสานระหว่างความเชื่อในพุทธศาสนาแบบเถรวาทกับมหายานนะครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าการได้มาที่ วัดบ่อน้ำวัดบ่อตะกั่วนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นนะครับ สิ่งที่มันเป็นร่องรอยเนาะในทางประวัติศาสตร์นะครับของพื้นที่แห่งนี้นะครับผม